หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำ คนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้ ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2529 แสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญ เปรียบดังน้ำคือชีวิต โดยทรงตระหนักถึงการดำรงชีพของราษฎรไทยส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีน้ำเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกหรือการชลประทาน จึงนับว่าเป็นงานสำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับราษฎรของพระองค์ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรากตรำทรงงานอย่างไม่หยุดหย่อนนั้น งานพัฒนาที่ทรงให้ความสำคัญยิ่ง คืองานที่เกี่ยวข้องกับน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้ ครั้งเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 โดยพระราชทานคำแนะนำให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำโดยเร่งด่วน เพื่อจัดหาแหล่งน้ำให้แก่ราษฎรที่อาศัยตามหมู่บ้านต่างๆ ริมห้วยแม่ประจันได้มีน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูกและการอุปโภคบริโภคตลอดปี อีกทั้งยังช่วยระบายน้ำลงมาเสริมให้กับโครงการชลประทานเพชรบุรีในระยะที่ขาดน้ำ และยังช่วยเก็บกักน้ำในช่วงฤดูน้ำนอง เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยของโครงการชลประทานเพชรบุรีให้ได้ผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น พร้อมกับได้พระราชทานแผนที่มาตราส่วน 1:50,000 ที่ทรงวางโครงการไว้ให้กรมชลประทานใช้ประกอบการพิจารณา
ก็ทรงเล็งเห็นว่า ลุ่มน้ำเพชรบุรีเนี่ย น่าจะมีการ เพิ่มแหล่งเก็บกักน้ำในสองลุ่มน้ำที่เหลือแก่งกระจานเนี่ยทำไปแล้วนะฮะ ก็จะทำให้ลุ่มน้ำเพชรบุรีเนี่ยมีความ สมบูรณ์ขึ้นนะฮะมีทั้งในเรื่องของการที่จะมีแหล่งน้ำ เก็บน้ำต้นทุนไว้พอเพียงแล้วก็มีพื้นที่ที่จะเก็บน้ำ ไว้สำหรับการชะลอน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากที่จะไม่ให้ไหลลงมาท่วมพื้นที่ทางตอนล่างซึ่งเป็นเมือง
ต่อมาในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2546 เกิดอุทกภัยอย่างรุนแรงในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนในปีเดียวกัน ให้เร่งรัดการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดยกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริ ปรับแผนการก่อสร้างจาก 5 ปีเป็น 3 ปี และก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2548 ซึ่งจากการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันทำให้เกิดเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ 462 ตารางกิโลเมตร เก็บกักน้ำได้ 42 ล้าน2แสนลูกบาศก์เมตร จากแนวพระราชดำริอันเป็นประโยชน์ ส่งผลให้ปัจจุบันเกษตรกรในเขตอำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านลาด และอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดปี สามารถเพาะปลูกได้ผลผลิตดี รวมทั้งราษฎรริมห้วยแม่ประจันได้มีแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำไว้บริโภคและหารายได้จากการจับสัตว์น้ำ และมีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ประโยชน์สุขของราษฎรผู้ใช้น้ำทั่วประเทศในวันนี้ เกิดจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างหนัก เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น